มึงรู้ได้ไงว่ากูขี้ขี้ ใส่กางเกง
กูเห็นอยู่ กางเกงกูแต่ขี้ไม่ใช่ของกูแม่มันพูดกับผมอย่างนี้นะคุณหมอคุณหมอระวังเอายาดมให้คุณหมอหน่อยจะร่วงแล้ว โอเค
อะจืด ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว แม่หลังนี้เหรอ
ให้แม่นนะกบ่ะ
ปูโทกำลังซ้อมกันพอดีมา
เออ
ป่ะลงถึงแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์ หมอปิ่น นะครับนี่คือค่ายมวยหมอปิ่นเอกบาร์เบอร์ นะครับเมืองฮอดวันนี้มาเซอร์ไพรส์ มาดู การซ้อม ครับของคุณหมอกันกำลังซ้อมอยู่พอดีไปเข้าไปดูกันเลยครับ วันนี้ยังไงผมจะหาของติดไม้ติดมือไปฝาก เอฟ ซี ของอ้ายเสมลุงชัยกันครับ โอ้โห
โห
ดูเลยครับตอนนี้กำลังซ้อมอยู่พอดีเลยครับ
แล้วคุณไหน คุณไหนน้องปิ่น
อะไร มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้นี่ซ้อมจริงเตะจริงเลย
เออ
ครับผมมึงเห็นไหมนี่เลยเก็บบรรยากาศไปฝาก
เห็น
เอฟ ซี เราสุดยอดมะเขือเทศเลย โอ้โห
ดูเสียงเตะ
บ๊บบ๊บบ๊บอ๋อเสียงเตะมันดังบ๊บบ๊บบ๊บเลยนะโอเคป่ะ ข้ามไปเลย
ไป
อ้าวสวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับอ๋อพอดีผมมาเซอร์ไพรส์คุณหมอเลยวันนี้เดินทางมาจากเชียงใหม่เลยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ อ่าซ้อมต่อเลยครับเหนื่อยซ้อมต่อเลยครับ มาตรงกลางเลยครับมานี่ผมมากับเพื่อนนะครับนี่รู้จักรู้จักหรือเปล่าครับ ใครครับ ไอ้ชายโอเคนี่คือวัยรุ่นลาวาภาคเหนือ อันนี้คือตัวดังตัวท็อปของจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือเลย ใช่ วันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์คุณหมอ
ครับ
อ่าเอาเป็นจริงเป็นจังเลย
มีสาระเลยวันนี้
มีสาระเลยวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะเก็บบรรยากาศ ค่ายมวยของคุณหมอไปฝาก เอฟ ซี ของอ้ายเสมลุงชัยด้วย
ครับ
เอาลุงชัยสัมภาษณ์เลยอยากรู้อะไร
ครับ หมอปิ่น ต่อยมวยกี่ครั้ง
อ่า
อ่า วันนี้มีสาระเลย
มีสาระ
ค่ะต่อยมาสามสิบเก้าครั้งค่ะ
สามสิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ชนะกี่ครั้งครับ
ค่ะก็แพ้แค่เก้าครั้ง
อ๋อแพ้เก้าครั้ง
อ๋อ
ใช่นอกนั้นก็น็อก
แพ้เก้าครั้ง น็อก
แพ้น็อก
ครับผม
นี่เพื่อนผม ชก
ล้อเล่น ไม่กัน
เพื่อนผมชกสิบเสมอหนึ่ง
เสมอหนึ่งนอกนั้นชนะหมด
ครับ แพ้หมด นี่ชัยละวาครับ
ชื่อชกมวยชื่ออะไรคะ
อันนี้แหละครับอ่าพิษสุนัขบ้า ครับ
ดุมาก
ระดุมากพิษสุนัขบ้าครับ ครับผม
ไหนโชว์ฟันหน่อย
ไหนโชว์ฟันหน่อย
โชว์ฟันพี่สุนัขว่า
แม่
อ่าครับผมครับ
โอเคค่ะ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์คุณหมอ
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณหมอซ้อม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยากได้เสื้ออยากได้กางเกง
โอ้วันนี้ใส่เสื้อกางเกงที่อันนี้มาด้วย
เนี่ยสวยมากเลยมีรูปหน้าคุณหมอด้วยนี่เสื้อด้วยมีรูปหน้าคุณหมอ
เสื้อก็ใช่
นี
เลย
่
คือผมอยากจะได้กางเกงไม่ใช่ว่าผมเป็นโรคจิตนะผมอยากจะได้กางเกงแล้วก็เสื้อที่คุณหมอซ้อมเลยเอาไปฝาก เอฟ ซี ไอ้เสมลุงชัย
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยได้ไหม
ได้ไหมครับ
นี่ <laughs> ได้ค่ะได้ได้
ได้
ได้
โอเคเดี๋ยวผมจะนำกางเกงกับเสื้อคุณหมอไปให้แฟนเพจอ้ายเสมลุงชัยประมูลร่วมประมูล
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ส่วนเงินที่ได้มาเดี๋ยวผมจะ
นำไป
พาคุณหมอนำไปเนาะ
ช่วยลุงชัย
นำ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะถ้าไป
ครับ จะนำไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันเด็ก
อืม
หรือว่าไอติมแล้วแต่เดี๋ยวถ้ามีการประมูลเสร็จเดี๋ยวผมจะมาจะมาประสานงานกับคุณหมออีกที
อ๋อ ได้
ครับ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ได้ไหมลุงชัย
ได้
ครับผมแล้ว
อยากให้ไปที่ไหนบอกเลยนะคะคนที่ประมูล
ครับผม นี่ใครอยากได้เดี๋ยววันนี้ผมจัดกางเกงกับเสื้อพร้อมลายเซ็น
ครับ
อืม
ของคุณหมอ
ครับผม
แล้วเอามาร่วมประมูลกัน
ครับ
เงินที่ได้ประมูลมาเราจะเอาไป
สมทบทุนนะคะให้เด็กยากไร้ที่เขาอาจจะอยู่พื้นที่ยากไร้ค่ะเอาไปช่วยในเรื่องอาหารกลางวันแล้วก็มีการแจกขนมไอติมให้เด็กๆด้วยค่ะ
น่าครับผมคุณหมอช่วงนี้เพจปลอมเยอะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก
ครับ
แต่ก็ไม่โทษว่าคนดูก็รักเราใช่ไหมคะเขาก็ไปกดไลค์ทุกเพจเพราะว่าเขาแยกไม่ออกว่าอันไหนอันจริงอันไหนอันปลอมนะคะแต่ว่าอันจริงจะไม่โปรโมทเว็บพนันนะคะแต่ว่าอันปลอมนี่จะโปรโมทเว็บพนันให้แยกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อันไหน โอ้ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มีช่อง YouTube ให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะชื่อช่องมวยไทยแฟมิลี่ค่ะเดี๋ยวขอพี่
ช่อง YouTube
เดี๋ยวขอให้ไอ้เสียมแปะลิงก์ตรงนี้ให้ได้ค่ะ
โอ้ยได้ได้ได้เลยคนเหนือเหมือนกัน
ครับ
ครับผมนี่เป็นคนเหนือจริงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคนเมืองเจ้า
ครับผม
คนเมียงพี่พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อะเมียงเมียงอะไร
<laughs> พี่เป็นคนที่ไหนนะคะ
พี่เกิดอยู่ ลาดพร้าวแม่พี่อยู่ประชาชื่น
อ๋อ นึกว่าลาสเวกัสแต่ว่าลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวครับผมเดี๋ยวกางเกงส่วนกางเกงของลุงชัยก็จะแจกด้วย
ว้าว
อ่าอันนี้มีประวัติที่มาที่ไปด้วยตัวนี้อ่าอุจจาระใส่สี่ครั้งเฉพาะตัวนี้นะครับไม่นับเยี่ยวใช่ไหมสี่หรือห้า
พี่หูได้ไหนว่าขี้เสียว
อู้หาว่าอู้ไทยอ่ะพูดไทยพูดภาษากลางพูดภาษากลาง
พูดลองลองด่าเป็นภาษาไทย
มึงรู้ได้ไง
ด่าไม่ออกนี่
ว่ากูอุจจาระอุจจาระใส่กางเกง
อึจะ
ฮะ
มึงพูดใหม่กูให้มึงพูดอีกทีหนึ่งให้มัน
มึงรู้ได้ไงว่ากูขี้ขี้ใส่กางเกง
กูเห็นอยู่
มึงเห็นได้ยังไง
ใช่ไหม มึงบอกว่าไงมึงบอกบอกกูว่าไงกางเกงกูแต่ขี้ไม่ใช่ของกูแม่มันพูดกับผมอย่างนี้นะคุณหมอคุณหมอระวังเอายาดมให้คุณหมอหน่อยจะร่วงแล้ว <laughs> โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วมาดูแล้วนะครับฝากกดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องของหมอปิ่น นะครับ หรือว่า เอฟ ซี ของอ้ายเสมลุงชัยนะครับท่านสามารถกดไลค์กดแชร์
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโอ้ยยังลาไปไม่ได้คุณหมอถอดเลย
ค่ะ ถอดตรงนี้เลย
ถอดตรงนี้เลย
โอ้ย
เอาลายเซ็นขอปากกาหน่อยทีมงานปากกาอยู่ด้านล่าง เซ็นเลย
ไม่ได้ใส่อะไรข้างในถอดได้ไหมคะ
เสมชอบ
ไม่ใช่
โอม โอเคมาเลยครับมา โอเคเดี๋ยวรบกวนนะครับ เดี๋ยวให้คุณหมอ เซ็นลายเซ็นให้เราด้วยนะครับ ครับเซ็นด้านในเมื่อก่อนอันนี้เป็นเซ็นทางในเซ็นด้านใน
นี่อันนี้ใหม่ อ๋ออันนี้เซ็นข้างในให้ได้ หรือว่าเซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้หรือเปล่า
เหรอเซ็นข้างนอกก็ได้ครับได้ครับ น้องชายจับหน่อย
นี่
ดึงตึงๆนี่เลยครับ
นี่นะคะ นี่
โอ้โหนี่เลยพร้อมลายเซ็นกางเกงต้องถอดแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้
แทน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 
แทนแทนแพมแทม
จบเลย
<laughs> นี่เลยมาแล้วครับผม
นี่
เอาเซ็นลายเซ็น
อันนี้ให้ลุงชายใส่ก่อนด้วยใช่ไหมคะคืนนี้
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
นี่เลยคุณหมอคนสวย
อันนี้เอาไปใส่เล่นน้ำสงกรานต์ได้ค่ะ
ครับผม นี่เลยครับสาวงามจากเมืองฮอดจังหวัดเชียงใหม่
นี่
นี่พร้อมลายเซ็น
เออ
ครับ
นี่นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับส่วนทางด้าน YouTube ของคุณหมอปิ่นตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งทำได้สองสามเดือนนะคะ
ตอนนี้
ผู้ติดตามก็แปดหมื่นห้าแล้วค่ะวันนี้ ค่ะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับมวยไทยเกี่ยวกับปิ่นแล้วก็มีไอ้เสมลุงชัยตลกตลกลงด้วยนะคะก็ฝากติดตามด้วยตอนนี้ยังลงเป็นช็อตคลิปสั้นๆค่ะอีกหน่อยก็จะลงเป็นคลิปยาวให้ทุกคนได้ดู
ครับ
ตลกตลกเฮฮาแล้วก็มีมวยค่ะ
อีกหน่อยน่าจะมีละครสั้น
เอ้ยใช่ค่ะของคนเหนือเรานี่เองนะคะเป็นละคร comedy สั้นๆค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
บ๊ายบาย
จืบ ไวเซน แล้วก็กินได้ตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็หิงยังมาเนี่ย
อ้าว